เอากลาง
เอา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ถือไว้เว้ย หนัก หนักแนวใดบัดแข้งขา ยายแววก็ขึ้นยอดีแท้
ยายแววยอ
โอ้ย
แม่นความ
จับขึ้นมาก็บ่ได้ ขึ้นมา
เขาเจ้าของขึ้นไปให้เจ้าเลยเนี่ย
เอาไว้หนึ่ง โอ้ คือแม่นแท้ เอาสว่าน สว่าน ลุงสอน
ว้าย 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 ว้าย
นี่ นี่ ลิดดิ ส่งสังกะสี เอา โอ้ เสือกก็บ่ให้นะ โอ้ย เอาแปลงสังกะสีบาดนี้ <laughs> เบิ่ง เบิ่งหนักปานช้าง มันยังสิ ปานนั้นว่าสิปีน <laughs> เอาเกิบ เกิบ เอา เห็นเหล็กอยู่บ่ตา
เก่ามันนั่นแหละ
เอาขึ้นไป ลุงซอนลงมา สวลิตตีซีขึ้น เอา ผอ. ขึ้นบาดนี้ ผอ. ผอ. ขึ้นเด้อบาดนี้เด้อ 49 ขึ้นตีตะปู ยิงตะปู ดึงออกมาดู จะนั่นละตะลืดลงท้ายรถ
เอาลงไปยังมาดิ
ว่าบ่ได้ได้ลิดเลย
ไป ไป ไป
เพิ่นเสียว ส่ำนี้ก็เสียว เจ้าบ่ ยังบ่ได้ครอบบ่
เอามีดมา เอามีดมา มาทุบเนี่ย
เรามันจะพับลงเองแหละ โอ้
เอามานี่เจ้าน่ะ กดได้กี่ค่อยเดี๋ยวผมจะจับให้
แฮงเราบ่มีรถเอา เอา ลองเบิ่งก่อน